เอาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัว ตอนนี้เดินทางมาที่ทุ่งนาแล้วพี่น้อง เฮ็ดคลิปลาวแล้วก็ออกมาแล้ว ฝนหยุด ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้ามาอีกลูกหนึ่ง แม่ครัวก็เลย ตอนน้ำไหลหน่อยๆ แม่ครัวต้องออกมาถูคันแทไว้จักหน่อยก่อน เพราะว่าถ้าฝนมาแฮงมันสิเฮ็ดบ่ได้ เอา คลิปนี้ แม่ครัวอ่านคอมเมนต์เด้ ตามเซียนจ่อยสุราษฎร์ ไผก็ตาม ไผก็ตาม ว่าแต่ตามเซียนจ่อยสุราษฎร์ เซียนจ่อยก็อ่านดิ อ่านคอมเมนต์ โอ้ เอาใจ FC ขนาด เซียนจ่อยสุราษฎร์ เอาใจ FC ขนาดว่า ผมอ่านคอมเมนต์ <laughs> เนาะ ลาวแฮ่งเป็นคนเว้าภาษาของเพิ่นเนาะ บางคนเว้าบ่รู้เรื่องเด้ ฟังเพิ่นก็บ่รู้เรื่อง แต่แม่ครัวฟังเพิ่นมาหลายงวดหลาย จนสิพอปีแล้ว บางครั้งก็ยังเพี้ยนๆ ได้เออได้นอนนำเพิ่นไปซื่อ เพราะว่าเพิ่นกับเฮาก็คนละภาษากันเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเว้าใต้ เฮาก็เว้าอีสานเนาะ แต่ว่าก็พยายามไป ก็พยายามที่ว่า ฟังให้เข้าใจ เซียนจ่อยสุราษฎร์ เดี๋ยวให้แม่ครัวอัดคันแทแล้ว แม่ครัวสิพาไปสัมภาษณ์เซียนจ่อยสุราษฎร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวแม่ครัวขอเวลาไปปิดคันแทจักคราวก่อนนะพี่น้องเด้อ เอาค่ะพี่น้อง มาเบิ่งกัน เซียนจ่อยสุราษฎร์ แม่ครัวก็ไปอัดคันแทมาค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันน่ะแล้ว มื้ออื่นก็สิไปซ้ำอีกอยู่พุ้นละ สิได้ไปตอนใดบุ <laughs> เดี๋ยวหาเซียนจ่อยสุราษฎร์ก่อน ผู้ใดสิเข้าไปเบิ่งสายด่วนเข้ามาในกลุ่มแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ได้ยินบ่
ได้ยิน ได้ยินครับ
อ๋อ เสร็จธุระ กินข้าวกับอะไรเนาะเซียนจ่อย
อ๋อ ซื้อไก่ทอดมา
อ๋อ ซื้อไก่ทอดเนาะ
ครับ
โอเค ปู๊ เซียนจ่อย ให้แม่ครัวเว้าแหน่เด้อ 789 คือมาคักแท้เนาะ
ครับ
ผิดอย่างเดียวกอดคอกันมา แสดงว่าถ้าหลักสิบเซียนจ่อยเดินนี่ โอ้โห ดูไม่ได้เลยเนาะเซียนจ่อยเนาะ
เดินทั้งปีครับ วันนี้ก็เดินทั้งปีแล้วครับ ไม่ เดินตลอดกับตัวเนี้ย
หน่วย
ที่ผมที่ช่วงนี้แหละ
หน่วยบนนี่นะ
ครับ บนนี่แหละเดินทั้งปีอะ ไม่หลุด
ไอ้สามตัวนี้นะ
ครับ สามตัวที่ให้นี่แหละ สามตัวเหมือน 7 8 9 แหละ
เดินทั้งปีเนาะ
ครับ เดินทั้งปีไม่หลุด ก้าวอะ ก้าวก็มีตัวที่วิ่งตัวเดียวแม่นๆ จับได้ก็ผมได้เลย ได้ทุกงวดนะครับ
ใช่ ตัว ถ้าสามตัวนี้แหละหลักหน่วย หน่วยบนนี่นะ
ครับ
ถ้าสามตัวนี้ไม่หลุดเราต้องหาหลักสิบมาจับเลย
ครับ ตัวเดียวแล้วก็จับคู่ได้หกคู่ ทั้งปีสามคู่
เออ เดินทั้งปีนะ สูตรนี้เนาะ
ครับ ได้แต่เฮินครับ แต่ว่าแหละต้องให้แม่นจริงๆ ตัวเดียว
โอ้โห จับได้เลย แค่นี้ก็พอแล้วล่ะเซียนจ่อย แค่เราหาหลักสิบมายืนก็โอเคแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ถ้าถึงแม้หลักสิบเซียนจ่อยจะหลุด แต่เราก็มีหลักหน่วยบน
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ให้แม่ครัวเขียนวันที่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ครัวจะลืม ถ้าลืมบ่อยนะ เดี๋ยว FC จะโวยวาย
ครับ
<laughs>
มีคนทักมา มาให้ผมเลยอยู่ ตามเซียนจ่อย ตามเซียนจ่อยอยู่ รอ รอ รอพี่
เออ ใช่
ครับ
เพราะว่าเซียนจ่อยนี้มีหลักหน่วยแน่นอน
ครับ ผมแน่นอนอยู่แล้ว 1,000% ด้วย ล้านไปด้วยก็ว่า
ใช่
ต้องมาให้ทุกงวดก็ว่าเด็กไม่มีตัวเก่งมาหนึ่งตัวจับได้เลยได้ทุกงวดก็ผมไม่หลุด
ใช่
<laughs> เดินทั้งปีครับ
โอ้โห สูตรนี้เอาไว้ดีๆ นะเซียนจ่อยนะ
ครับ ครับ เดินทั้งปีครับ
เออ เพราะว่าสูตรหน่วยบนนี้ไม่ค่อยจะมี แต่หลักสิบบนนี้มีนะเซียนจ่อย เออ
ครับ
อ้าว วิ่งหลักสิบบน
ทีนี้มันสองตัวครับ
โอเค
ผมมันได้ 9 กับ 0 ผมได้ของ ผมตัด 9 ออกเสีย ยิงได้สองคู่อะบน
วิ่ง 10 บน
ครับ 4 กับ 5 ครับ
อะไรนะ
4 กับ 5
โอ้ มาแรงจังเลย 4 กับ 5 นี่มา
มีทุกตัวนี้เตรียมตบมือเลย วันนี้ถ้าได้สองตัวแบบนี้เตรียมตบมือได้เลย
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ มาล้านเปอร์เซ็นต์
อ๋อ 4 กับ 5 นี้ของแม่ครัวก็มา 4 กับ 5 เข้าแน่นอนเซียนจ่อย
วันนี้ต้องมีในหนึ่งคู่ว่าช่องไม่รู้แหละ
โอเค หน่วยบน
หน่วยบนไอ้ 4 5 6
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หน่วยบน 4 อ้าว ไม่ใช่จะตอง 4 บ่เนาะบาดนี้ 4
<laughs>
5
6
6
จับคู่
จับคู่
44
นั่นไง
มันมาแล้ว มาแล้ว ระวังไว้
ระวังระวัง
เปรียบตบมือ เปรียบตบมือวันนี้ 44 45
4 4 5
46
4 6
54
54 โอ้ รอบนี้มีตัวกลับเหรอ
ครับ
อ๋อ 54 อ๋อ มันมี 5 เนาะ สองตัวเนาะ
ครับ 55
55
56
56
วงกลม 55 เม็ดเดียว
โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเซียนจ่อย
ครับ เม็ดเดียว 55 ไปเลย
เม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียว 55
เอา พี่น้องเอ้ย บาดนี้เจอของแท้ละหมู่เจ้า มาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน 10 บน ป๊าด 4 กับ 5 4 กับ 5 ช่องแม่ครัว 4 กับ 5 ระเบิดแน่นอนเลยงานนี่
ครับ เตรียมตบมือเลย วันนี้ ใช่ เตรียมตบมือ
ใช่
เอาล่างกันเลยไหมอ่ะ
ล่างเหรอ
ครับ ล่างก็มีครับ
อ๋อ หน่วยล่างบ่
ครับ ไอ้ 10 ล่าง 10 ล่างอัน วิ่งล่างอัน
อ๋อ
วันนี้
รอบนี้เป็นวิ่งล่างเนาะ
ครับ วิ่งล่าง 4 ตัวเดียวมาล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ วิ่งล่าง 4 ตัวเดียว
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
หน่วยล่าง
หน่วยล่าง
7 8 9
มีจับคู่ไหมเซียนจ่อย
มีครับ
มีเหรอ
จับผมเลยเดียว 7 8 9 ครับ หลักหน่วยล่าง
เดี๋ยว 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 หน่วยล่าง 7 8 9
ครับ จับคู่
จับคู่
47
47
48
48
49
49
วงกลม 49
วงกลม 49 เอา จังเป็นจังละงานนี่ เอา เดี๋ยวแม่ครัวสิเฮ็ด มันสิหลงกันกับเลขบน เดี๋ยวสิขีดไว้ให้พี่น้อง
ขีดไอ้นั่นนะ ขีดเส้นใต้ไว้นะ
โอเค เรียบร้อย
ไม่ลง
ครับ สรุปแล้ว 4 น่าจะเป็นหลัก 10 เนาะ
ครับ ครับ ที่หลัก 10 ครับ
โอ้
ล่างที่หลัก 10 ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
อ่ะ พี่น้องเจอของแท้ละ เซียนจ่อยจัดให้ หน่วยล่าง 7 8 9 10 ล่าง 4 ล้านเปอร์เซ็นต์ 47 48 49 ใช่ไหมเซียนจ่อย
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะเซียนจ่อย
ครับ ครับ
ขอให้โชคดีทุกคนเด้อ
ครับ ครับ
ขอให้เซียนจ่อยโชคดี เดินทางไปไหนไกลๆ ขอให้ปลอดภัยเด้อเซียนจ่อยเด้อ พระคุ้มครองเด้อ
ครับ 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 ครับ
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
อู้ พี่น้อง มักใจเซียนจ่อย เอาแบบขาดๆ ไปเลย บ่ต้องไปกัก บ่ต้องมีกัน บ่ต้องมีรอง นี่ล่ะเป็นหยัง FC ถึงตามเซียนจ่อย บ่ต้องมีกัก แล้วก็บ่ต้องมีกัน แล้วก็บ่ต้องมีรอง ใส่คู่เดียวเข่งๆ เลย สำหรับผู้ทุนหน่อย เอา เซียนจ่อยสุราษฎร์ วิ่ง 10 บน งวดนี้มีสองตัว 4 กับ 5 แม่ง สองแม่ครัวแตกคักๆ 4 กับ 5 นี่พี่น้อง หน่วยบน 451 โอ้ 456 ตัวนี้ โอ้ย บังตัวหนังสือ 456 หน่วยบน จับคู่ 44 45 46 54 55 56 วงกลมเม็ดเดียว 55 เซียนจ่อย พี่น้อง เซียนจ่อย โอ้ มีสิทธิ์ โตวินก็ยังมานำกันได้ เพิ่นจับให้เบิดเด้พี่น้อง เห็นบ่ โตวินก็มานำกัน ไปบ่รอดงานนี่ ไปบ่รอดคือความเพิ่นว่า ค่าหลักหน่วยจะวินกันก็ยังมี 54 45 หรือ 56 พี่น้อง หน่วยล่าง 7 8 9 10 ล่าง 4 ล้านเปอร์เซ็นต์ จับคู่มี 47 48 49 เน้นคู่เดียวคือ 49 เอา พี่น้อง จัดไปสำหรับเซียนจ่อยล้านเปอร์เซ็นต์ เอา หลายคนถามหา หลายคนถามถึง แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับเซียนจ่อย ไผเป็นแฟนคลับของเซียนจ่อยตามกันต่องวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มีเฮ ไม่มีพลาด เพิ่นว่า เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาตามกันเบิ่ง สำหรับตัวเลขก็เป็นแค่สูตรคำนวณ ให้ทุกท่านพิจารณาเบิ่งคักๆ ว่า มักหรือบ่มัก ถ้ามักก็จัด ถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ให้ตัวเลขแนวทางสูตรคำนวณ มั่นใจในสูตรตัวเอง หลุดมื้อนี้ มื้อหน้าก็เข้า อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องเฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยเงินทอง เดินทางไปไสไกลๆ ขอให้ปลอดภัย คนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ